โอ้โหทีเด็ดทีเด็ดจำได้ไหมตอนที่ญี่ปุ่นมาคัดที่บ้านเราเห็นตัวเนี้ยมึงมีตัวนี้ได้ยังไงตัวนี้หายากมากมันตกใจเลยนะเลย สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แกะกล่องรีวิวนะอันนี้ซื้อมาจากตั้มเปื่อยดีช่องเปื่อยดีนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่เดี๋ยวมันจะมีคลิปออกไปแหละว่าเรามีการดีลกันมีการซื้อกันนะกล่องนี้ก็ หกแสนบาทนะครับส่งมาจากอเมริกาว่าไอ้น้องตั้มเนี่ยอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมพี่เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็จะไม่มีอะไรเยอะนะ คุ้มไหม ถ้ามึงดูรูปตัวอย่างแล้วคุ้มไหม
ก็โอเคนะพี่
นี่แค่โอเคเหรอไม่ดีเหรอคือจริงๆอ่ะถือว่าคุ้มเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นของที่แบบ เขาคัดมาแล้วทั้งหมดเลยอ่ะ พี่ดูทีละตัวนะช่วยกันช่วยดึงเลยนะ อันนี้ Silverchair สภาพดีมากอันนี้ผ่านเลย Silverchair นี่ผ่านเลยสภาพดีมากหนึ่งตัว อันนี้ Red Hot ป้ายอะไรป้าย เอ็กซ์ แอล ทำไมมันเล็กกว่าพิษ ทำไมเราดูเล็กๆไหม โอ้เดี๋ยวลองเช็คนะตัวนี้มันมีการแก้ไซส์มาหรือเปล่านะเพราะแขนมันซ่อมไซส์มาเนาะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะต่อแขนมาหรือเปล่าเราต้องเช็คให้ละเอียดพวกนี้ เขาเขาเย็บซ้ำเย็บซ้ำหรือเปล่าวะ เหมือนกับต่อแขนแล้วเย็บซ้ำปะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เอ็กซ์ แอล แต่ทำไมมันเล็กจังเดี๋ยวดูก่อน ของแท้แท้อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ผมลองดูว่าทำไมมันเล็กขนาดนี้ แต่ว่ามันก็เล็กนะพิษนะเคยมีไซส์ L หกสิบเก้า ยี่สิบเอง ใหญ่ไหมหรือว่าแล้วเราหลอนเองวะมันเหมือนเป็นการแบบซ่อมๆมาใช่ไหม อ่ะเราดูก่อนเราจะแยกนี้ก่อนนะ อันนี้ Bob Marley Mosquito Head นะครับผ้ากัด อันนี้ Red Hot Chili Pepper โอ้พี่ตัวนี้สวยว่ะมันเป็นปี สองพันเจ็ด แต่ว่าสวยนะเนี่ย ดูต่อครับ Rage Against the Machine ครับลายนี้ฮะ Emiliano Zapata Zapata นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Nirvana Incesticide อันนี้เป็น สภาพ deadstock คอเซอร์เซอร์ครับตัวนี้มันมันครับ Red Hot Chili Pepper ครับ โอ้ยแต่ก็สวยนะสภาพเซอร์เงี้ยสวยนะครับ อันนี้อะไร Rage Against นี่ไงพี่ตัวนี้สวยไหม สวยมากครับตัวนี้เทพเลยนะเนี่ย สกรีนเขียวนี่หาโคตรยาก เดี๋ยวนี้มันสองสามหมื่นแล้วปะ
แต่สกรีนเขียวมันจะเล็กกว่าสกรีนขาวดำ
ใช่ อันนี้สวยกว่านะ อันนี้ตัวตัวตัวเก่ากว่าปะ
ใช่
น่าตัวเก่ากว่า อันต่อมาครับ นี่ฮะ เป็น Red Hot Chili Peppers นะครับ Red Hot Chili Peppers อีกตัวหนึ่งฮะ แล้วก่อนต่อมา <coughs> เนี่ยอะไรอีก อุ้ย อันนี้เซอร์หน่อยแต่สวยอีกแล้วครับ Red Hot Chili Peppers อีกแล้วนะฮะ Red Hot เอ็กซ์ แอล นะครับ อันนี้เป็นอะไร Nirvana เอ่อเขาเรียกนะ Nevermind ตัวนี้เป็น White Oat นะมันหายากตรงที่เป็น White Oat นะ ตรง White Oat เนี่ยมันจะเป็นข้างล่างเป็นน้ำเงินน้ำเงินแต่ก่อนพี่ไม่ค่อยกล้าซื้อเลยนะเว้ยแต่พี่เข้าใจว่ามันแท้แหละ แต่อยากจะเจอแบบพวกอะไรนะใจแอนอะไรเงี้ยเนาะ
นี่นี่นี่ มีมีลูกค้านั่นนี่มีลูกค้านั่นนี่
ใหม่มาก ใครเอาวะจำไม่ได้
โซตัส
อ๋อตัดตัดเอาไปอ่ะ
โซตัสจะเอา เอ็กซ์ แอล ไง
อ๋อ โอเค โซตัสโตโต
มี เอ็กซ์ แอล เหมือนกัน
โอ้ย นี่ก็สวยจัดเลย เอ็กซ์ แอล พี่ตัวนี้มันควรจะขายเท่าไหร่ถามจริง ต้องหมื่นขึ้นเนาะ
หมื่นห้า
ต้องหมื่นห้าแล้วใช่ไหมมันสวยจริงนะตอนนี้หมดแล้ว <laughs> ขายกินเป็นตัวละหมื่นหมื่นสอง นี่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  อันนี้หน้าเศร้า หน้าเศร้าเด้ารม นี่ เกิดหน้าเศร้า อุ้ย เอ็กซ์ แอล ไม่ค่อยเจอ ตัวนี้เจอแต่ตัวเล็กๆตลอดเลยนะสิบ นี่ใจแอน คือมันของสวยๆหมดเลยอะนะครับ แล้วนั้นก็เป็น เอ็กซ์ แอล อีกแล้ว นี่ โอ้โห เอ็กซ์ แอล ล้วนนะครับ เอ็กซ์ แอล ล้วนๆ อันนี้อะไร คอน คอนป้ายตรงยุคว่าตัวนี้พี่ตัวนี้แพงไหมดีมันห้าพันได้ไหมเดี๋ยวนี้ นี่ไง Silverchair ลายนี้ อันนี้แพงนี่ ลายหมูนี่เท่าไหร่แล้วพี่จำได้ไหม
หมื่นกว่า
เป็นหมื่นแล้วใช่ไหมประมาณหมื่นหมื่นสองหมื่นห้านะ Silverchair โอ้ อันนี้ก็สวยครับ โอ้โหที่นี่ได้ป้ายอะไรนะเพื่อนๆลองดูนะ นี่ป้ายสกรีน star ดำนะครับ ผ้ามันจะพิงตัวนะครับ คนที่แต่งตัวแฟชั่นเนี่ยเขาจะชอบ อันนี้เป็นอะไร Guns N' Roses สวยนะครับ Pink Floyd อู้เอียสภาพยังจัดยังโหดจัดน่ะ โหดแบบเซอร์จัดเลยตัวนี้ แล้วแต่คนชอบอะเนาะอ่ะดูกันต่อฮะ อันนี้เป็น The Freak Show หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด North America ครับ ตะเข็บเดี่ยวด้วยตัวนี้นะครับ Red Hot Red Hot นี่เยอะมากเลยของของน้ำตั้มเนี่ย Red Hot อันนี้อะไรไซส์ L หรือเปล่าวะ L นะ เนี่ย Rage Against แท้เปล่า หูใหญ่ด้วย โอ้โหของแท้ครับตัวนี้ ตัวนี้ของแท้คุณโคราชบอกว่าฉันชอบฉันสุดยอดนะครับ นี่ของแท้ นี่ฮะนี่ เอ็กซ์ แอล โอ้โหปกติเจอแต่ L หืมพี่ว่า เดี๋ยวแบรนด์ buyer มาเพื่อนเพื่อนญี่ปุ่นผมอะนะ เดี๋ยวเขามาผมว่าเสร็จเขายกเลย <laughs> งวดสไตล์สไตล์เขาเลยไหมนี่ฮะ The Freak Show นี่พี่รู้ไหมไอ้หมอนี่คือใคร
ผมเคย นี่อยู่แต่ผมจำชื่อ
มันเป็นฆาตกรโรคจิต
ผมจำไม่ได้
มันอยู่ในในละครสัตว์มันจะเป็นมือมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม ที่เป็นก้างปูอ่ะ
มันเป็นฆาตกรต่อเนื่องไม่ใช่โรคจิตหรอกมันเป็นฆาตกรต่อเนื่องใช่ไหม
ก้ามปู ที่มันมือมันเป็นก้ามปู
อ่า ใช่ หน้าตาแม่งโคตรน่ารักอ่ะ แต่แม่งเป็นฆาตกรต่อเนื่อง เอ็กซ์ แอล ครับสวยครับ Red Hot โอ้โห
เห็นวิว
แอนวิวด้วยไซส์ดีหมดเลยนะ แต่ตัวนี้มีปัญหานิดนึงเดี๋ยวต้องคุยกับน้องมัน มัน เอ็กซ์ แอล แต่มันเหมือนทำเขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบมันแท้พี่แต่มันอาจจะซ่อมมาใช่ไหม แต่ว่าตอนซื้อคุยราคาไม่ซ่อมโอ้โหสวยครับ Red Hot นี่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  พี่ตัวนี้สวยไหม พี่ ตัวนี้พี่ว่าเป็นหมื่นได้นะ เป็นแบบ feel แบบ bootleg รับทีอะผ้าเขียวอะ โอ้ยไททานิกตัวนี้แม่งไอ้เหี้ยพี่ดูสกรีนดิอันนี้ดูไซส์ตัวผม โคตรใหญ่เลย คุณต่อซิอันนี้อะไร อันนี้ไมเคิลจอ ไมเคิลจอแดนเออ เอ็กซ์ แอล ด้วยจอแดน มีอะไรอีก นี่ธรรมดานะเป็น The Beatles อันนี้อะไรเนี่ยแป๊บนึงนะ เจมส์ดีนพวกนี้ธรรมดาเดี๋ยวแยกไว้ธรรมดา เจมส์ดีน อันนี้แป๊บนึงถือก่อนให้คนดูทุกตัวอุ้ยสวยอ่ะฮิต มีลายหลังด้วย อืมสวยงามอันนี้อะไร โอ้โห อย่างเอาครับ เอ็กซ์ แอล หล่อจัดเลยตัวนี้สุดสุดทางเท้าครับ อันต่อมาอันนี้คือ เป็นโอ้โหตัวนี้นี่ทีเด็ดแต่มัน L ว่ะถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล นี่ขายออกเลยอ่ะหุยสวยว่ะ พี่ชอบไหม ทรงคอสวยมากเลยอันนี้เป็นเอ่อ Sid Sid Vicious Sex Pistols นะครับซึ่งเป็น เอ็กซ์ แอล ด้วยนะ สวยมากอันนี้อะไร งาน art อะไรดูก่อนก็ได้นี่ฮะ Rage Against the Machine ใครมียกมาเหมาอย่างเงี้ยทักมาหาผมได้เลยนะฮะซื้อตลอดจริงๆอืมสวยๆสวยๆเลย
นี่สวยสุดแล้วเทนฮอตแต่ไม่ไม่มีคนคนไม่ชอบ
มันเจอแต่ L มันเล็กนะพี่เห็นไหมมันเจอแต่ตัวเล็กนะถ้า เอ็กซ์ แอล ใหญ่ๆยาวๆยุโรปอะไรเงี้ยพี่ว่าไปเลยอ่ะ สามหมื่นเนี้ยควรจะไปสองสามหมื่นเนาะมันเป็นลายแบบปิกัสโซอ่ะ
นี่ก็ลายนี้ เฮ้ย
อะไร
โปรสิ
อืมอันนี้ตัวของแฟรงค์โคสิก
ย้อมสีมา
ผ้ามันย้อมมาหน่อยใช่ไหม แฟรงค์โคสิกไม่มีปัญหาหรอกแท้อยู่แล้ว
เล็กจัด
ใส่ไปให้มัน fade ดีกว่านะ อู้ไซส์ M แต่แท้ไม่เป็นไรอันนี้อะไร
ดีตัวนี้เดือด
เจมส์ดีน เจมส์ดีนเซอร์เซอร์
ตัวนี้เดือดดี
โอ้ตัวนี้เดือดว่ะ เฮียยุโรปปะ
ใช่
ใช่เออยุโรปตัวนี้ตัวนี้หายากมากนะ
ใช่หายากกว่าไอตัวหน้ายักษ์ไอ้อันนั้นอีก
หายากจัดเลย เออหายากจัดเลยอ่ะแล้วดูเพื่อนๆดูด้านหลังสังเกตนะสกรีนเบี้ยว
มันจะมีสีฟ้ากับสีม่วง
นี่รู้เยอะกว่ากูอีก อันนี้เป็นสีฟ้าแทนสีม่วงใช่ไหม
ด้านหลังอ่ะ
อ๋อ สีไหนหายากกว่ากัน สำหรับมึงอ่ะ
ผมก็เห็นสีฟ้าผมก็เห็นสีม่วงครั้งแรก
โอ้โหเฮียตัวนี้ห้าหมื่นเลยนะแสนหนึ่งเลยป่ะ
อันนี้ก็สวยนี่
อันนี้ก็สวย Sex Pistol พิษตอนแรกพี่ไม่กล้าเอาตัวนี้เพราะอะไรนะพี่กลัวมันปลอมแต่ถึงมือแล้วแท้แท้ใช่แต่ว่ามันปีประมาณเก้าเจ็ดเก้าแปด
แพ้ป้ายบล็อก
Sex Pistol โอ้โหหลังเขาสวยว่ะเฮ้ยสวยนะเนี่ย
นี่ถ้าผมว่าถ้าพี่แจ๊สเห็นนี่ซื้อแล้วนี่
เฮ้ย เฮ้ยสวยนะเป็นซิดกับแนนซี่เลยอ่ะ
แจ๊สปุ๊กนิก
มันไม่ค่อยมีอย่างนี้นะแล้วมันอยู่เนี่ยบนภาพเนี่ย เฮ้ยสวยว่ะ
เฮ้ยนี่สวย
อัน deadstock เลยปะ
สวยมาก
อิน deadstock เลย deadstock เลยใหม่กิฟอ่ะต่อซิ โอ้โหทีเด็ดทีเด็ด
โลลาปาโรซ่า
อะไรนะ
โลลาปาโรซ่า
โลไลนะ นี่โลลาพาลูซ่าแต่ก่อนพี่เห็นรู้จักพ่อน้ำใหม่มาตามซื้อใหม่วันเทสอ่ะ เลยชอบนี่โคตรสวยลายนี้
นี่โคตรเดือดอะ
โคตรเดือดเลยนะตัวเนี้ย
เดือดกว่าพระไอ้นั่นอีกนะ
เออ
พระสังกัจจายสังกัจจายปะ
อันนั้นไม่เท่าไหร่มันจะมีลายที่พี่ชอบคือลายนี้กับลาย
ลายญี่ปุ่น
ลายญี่ปุ่นกันดั้มอ่ะโอ้โหลายนั้นโคตรเดือดแล้ววงด้านหลังวงลายอันได้วงแรก
ตอนนี้ยูทโฮ
อันที่สองอ่ะ
ไซเบสฮิล
โอ้โหเหี้ย Cypress Hill นี่อย่างชอบอ่ะ เออเจมส์ดีนตัวนี้โคตรงาม เจมส์ดีนพี่ดูตัวนี้เป็นเจมส์ดีนแล้วเป็น Converse สวยไหมอย่างนี้ขายเท่าไหร่ดีวะสี่ห้าพันได้ไหม
แล้วแต่สายป่ะพี่
มัน Converse เลยนะมึงแล้วป้ายเสื้อ Converse แล้วก็เป็นเจมส์ดีนที่เอาแบบนั่งรองเท้าขึ้นโต๊ะอย่างเงี้ย
ต้องส่ง ต้องส่งบางตายแล้ว
ฮะ ส่งบางต่ายบางต่ายก็สองพันห้าสองพันบางต่ายสายขายถูก
อืม
โอ้โห นี่นี่ตัวนี้จำได้ไหมตอนที่ญี่ปุ่นมาคัดที่บ้านเราเห็นตัวเนี้ยมึงมีตัวนี้ได้ยังไงตัวนี้หายากมากมันตกใจนะเลย เดี๋ยวนี้ขายสามหมื่น
เฮ้ยโคตรเยอะตัวนี้
ฮะ
ที่ร้านมีหลายตัวอยู่นี่
ใครมี
ที่ร้านไงที่บ้านโคราช
แต่ก่อนพี่ซื้อเพราะอะไรรู้ป่ะแม่งถูกไม่มีคนเล่นคนจะเล่นลายหลักกัน Red Hot อันนี้ Green Day เอาอันนี้ก็สวยนะพีท Green Day คือสวย อันนี้แท้ไหมยุโรปเนาะ
อืม
ยุโรปไฟต้องเป็นไฟแดงไฟบุหรี่เป็นสีแดงแต่ถ้าเป็นงาน Wakito Head ของแท้เนี่ยมันจะเป็นขาวดำหมดนะครับ อันก็อันนี้ก็งานเก่าแท้เลยแต่มันอยู่ฝั่งยุโรปแค่นั้นเอง
ศิลปินตาบอดสี
ศิลปินตาบอดสีด้วย อันนั้น เอฟ ซี เชอร์ สวยๆฮะนี่ แขนยาวหายากนะตอนนี้ นี่อะไร
แม่ง Statement เอ็กซ์ แอล ด้วยโคตรดี
Statesman นะครับ เอ็กซ์ แอล โคตรดีฮะตอนนี้โอ้โห ไปหมดยังมีอะไรอีก อันนี้ Job that eight มาเบน อันนี้มันเป็น
นี่ก็เสื้อดีนะแต่ไม่ไม่แพง
เสื้อดีเสื้อดี ลูกวงลามนใส่ด้วยปะ
อืม
นี่เป็นสวยอันนี้ปกติพิษเจอแต่ไซส์เล็กนี่ไซส์ใหญ่สวยนะ เสื้อดีหมดแหละ แต่ตอนนี้เซ็งกับ Red Hot ตัวนี้มากเลย มันควรจะแบบ ใหญ่กว่าเนี้ยเข้าใจปะ คือมันเป็นตัวที่แบบแพงสุดที่เราคิดไว้อะเข้าใจปะ แต่ของแท้แน่นอน มาดอนน่าก็สวยอู้พีทดูฟอนต์ตัวหนังสือมาดอนน่าดิ ตัวนี้เป็นฟอนต์ออกน้ำเงินอะ Madonna The Girl Show โอ้สวยมากเลย มีอะไรอีกวะ นี่ไอน์สไตน์ งานขายทั้งนั้นเลย ไอน์สไตน์อู่สภาพใหม่มาก Get Split Red Hot อีกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไง แม่งเยอะจัดเลยอ่ะ Red Hot นี่หลังหน้าหลังเลยฮะ
ดีนะนี่ตัวนี้เขาช่วยชีวิตเสื้อทันเนี่ยผ้าเกือบตาย
ชุดชุดชิทันใช่ไหม โอ้สวยว่ะ Pearl Jam ป้ายเฮนนะครับผ้าเนี่ยมันเสี่ยงตาย แต่ตัวนี้ไม่ตายรอดมาได้ออกบางๆนิดนึง
นี่นี่นี่เดือนนี่
อ๋อ The Offspring คือวงนี้พิษปกติมันชอบเดินเจอป้ายแคนาดา อันนี้คือได้ไป Fruit of the Loom คือ ความหมายคืออะไรรู้ไหมความหมายคือแม่งเนื้อผ้ามันจะดีกว่าทรงเสื้อยาวสมส่วนและที่สำคัญตัวนี้มีลายหลังนะครับเพื่อนๆลองดูนะนี่
ยาวด้วย ปกติจะกว้างสั้นนะ
ปกติกว้างสั้นงานแคนาดาอันนี้สวย นะครับ สวยจัดเลย นะครับ อันนี้เป็น Nine Inch Nails สวยๆครับ Nine Inch Nails Korn แท้ปะ ยืยทีเด็ดนะ เด็ดไหมตัวนี้ Clockwork Orange Orange Juice Orange Juice
ไม่ ไม่แพงเฉยจริงๆผมว่าแม่งต้องสี่ห้าหมื่น
เหมือนกูเลยอย่างที่พี่บอกกับพีทสาเหตุที่มันจะแพงอ่ะคือ Clockwork Orange เนี่ยแม่งมันชอบเป็นแบบ
สกรีนส้ม
สกรีนส้มๆแต่นี่มันเป็นขาวดำไงพี่พี่ลองจินตนาการตามพี่นะเว้ยพีทถ้าถ้า Mosquito Head มันทำตรงนี้พีทสกรีนส้มทั้งหมดอ่ะไอ้เหี้ยมันมันเดือดไหม
สีส้มอ่ะ เอ้ยมันเคยมันมีนะที่ผมเห็นพี่พี่โจเดย์เคยลง
เหรอ จอดีมีเหรอ
เออ ที่มันสกรีนเป็น Mosquito Head แต่เป็นสีส้ม
เป็นส้มๆใช่ไหม
ใช่
เป็นเป็นผ้ากัดเหมือนกันเหรอ
ใช่แต่มันอีกลายหนึ่งนะ
อืม เดือด เฮ้ยโอ้ยเหี้ยตัวนี้เขาสวยเลยพีท ไอ้เหี้ยพีทใจแอนทีเจ ใจแอนทีเจครับ โอ้โห สภาพ ถ้า เอ็กซ์ แอล นะถ้า เอ็กซ์ แอล นะผมบอกเลยว่าเดือดเลยถ้า เอ็กซ์ แอล นะนี่เป็น L เฉยๆนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ก็ Mosquito Head ผ้ากัด อือหือ
เฮ้ยตัวนี้เดือดพี่ตัวนี้โคตรเดือดอ่ะ
ไหนไหน Silverchair สวย
เอ้าในเนวมีสองตัว
มีสองตัวมั้ง มาอินเนลมาอีกแล้ว
ลายนี้ก็ดีนะพี่
ดีพี่ว่าสวยมากเลยนะพี่ว่าสวยกว่าไอ้ลายเป็น N ใน N เล็กๆอีกนะตัวเนี้ยพี่ว่าดีแล้วมันมันไม่ใช่สีดำไง มันเหมาะกับเสื้อยุคเก้าสิบน่ะ
เฮ้ยแต่ตัวนี้ดีดีดีจัดเลยอะ
นี่โอ้โห Red Hot เอ้ย
ผมว่าพี่น่าจะนึกหน้าออกเลย
ขายหมื่นนึงอ่ะจริงๆมันทนละหมื่นห้าไปนะพี่ขายนะที่ขายส่งให้ถูกๆไงไหมขายให้ใครไปเอาไปไหมตัดปะหรือโจวะเออขายให้โจถูก
โจ
เนี่ยโคตรสวยเลยไอ้เหี้ยตัวนี้เขาโคตรได้อ่ะ สภาพเสื้อ
พี่รู้ไหม ตัวเนี้ยผมเคยซื้อในงานด้วยงานคอนเสิร์ตพี่พี่ประมาณสามสี่ปีที่แล้วห้าห้าปี
สามร้อย ห้าร้อย
ห้าร้อย
เออประมาณนั้นแหละแต่ก่อนแม่งวงวงกระจอกไงวงอะไรวะ
อืม ลายที่อะไรว่าลายเชือก
ลายเชือกลายอะไรแล้วถามว่าทำเราฟังไหมเราไม่ฟังเพลงเราไม่ฟังอยู่แล้วสายนี้ นะครับถามว่าวัยรุ่น taste ไม่ดีหรือเปล่า taste ไม่ดีอ่ะผม ผมฟังหมอลำ
คอน
ฮะ คอนเฮ้ยตัวนี้ ขายกันแพงนะพีทป้ายตรงนะเนี่ย ตรง คอน เสื้อของตั้มส่วนใหญ่มันจะเป็นสภาพเซอร์ใช้งานเยอะนะแต่ว่า
เน้นใส่อ่ะพี่
เออสวยมัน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 โอเคมันมีลูกค้านะครับพิงฟอย อุ้ยอุ้ยป้ายนี้โคตรชอบเลยเซราทีเนี่ยโคตรชอบเลย โหยเฮียดูลายหน้าพี่ดูลายหลัง หลังอย่างเต็ม มีอะไรอีกอันนี้ก็ธรรมดาอันนี้ก็สภาพใส่ใช้งาน รีโลเวอร์ไป หมดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นโทษธรรมดาละนี่อุ้ยไม่ธรรมดานะตัวเนี้ย มีช่วงหนึ่งมีพักหนึ่งแม่งเป็นหมื่นนะเว้ยพีทจำได้ปะ ช่วงที่อะไรแบบพวกอนาโตมีมาแล้วอะไรเคิร์ดอะเคิร์ดพามา โอ้ยตัวนี้ก็สวย โอ้โหเจมดินแม่งธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาว่ะพีท มีตัวไหนขาดไหมอะไรอย่างเงี้ย เจมดีน เจมดีน นี่แยกมานี่ นี่อะไร เคิร์ด hand print เคิร์ด hand print นี่มันงานอะไรวะหนึ่งเก้าเก้าสี่อันนี้ไม่น่าใช่แล้วนะพี่เนาะ ใช่ไหมเนี่ย ทำสายเล่นกันเองก็เปล่าวะ พี่วัดไซส์พี่ตัวนี้หน่อยตัวนี้อ่ะนะครับเพื่อนๆก็ จบไปแล้วนะครับแบบไวๆนะผมจะไม่ค่อย อ่าพูดอะไรยาวๆเพราะว่าเรารู้ข้อมูลเสื้อกันเดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอเป็นเป็นคลิป short อะไรให้ข้อมูลอยู่แล้วนะอันนี้คือแบบคร่าวๆว่าได้อะไรมาบ้างนะครับก็ถ้าใครมีขายยกแบบเนี้ยหกแสน นะครับดีลนะครับอันนี้คือดีลก่อนนะครับดีลไปแล้วหกแสนเดี๋ยวจะโอนตังค์ให้น้องตั้มนะครับอันนี้คือสวยแล้วก็ประทับใจมากมีบางตัวที่อาจจะแบบเอ๊ะ มันมันมีการซ่อมมีอะไรมาอาจจะไปต่อราคานิดหน่อยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่โดยรวมผมประทับใจนะผมบอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมถูกใจนะครับอ่ะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากขายนะครับส่งมาได้เลยคนไหนไม่อยากขายนะครับแต่จำเป็นต้องใช้เงินจริงๆเสื้อวินเทจเนี่ยก็มาสามารถจำนำมาฝากไว้ได้นะครับดอกถูกยอดสูงและที่สำคัญปลอดภัยมากนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผม Offcollector ฝากกดถูกใจฝากไลค์ฝากแชร์นะครับจะมีคลิปมาเรื่อยอัปเดตลงประจำเลยวันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ